นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ เหนือเต้น พอใจอย่างแรงฌเรมี่ โดกู ปลื้มเบิกสกอร์แรกช่วยแมนซิตี้ปลิดชีพเวสต์แฮม ฌเรมี่ โดกู ปีกทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดอกว่าพอใจอย่างแรงที่สามารถซัดประตูแรกของตัวเองในสีเสื้อเรือใบสีฟ้าได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วในเกมพรีเมียร์ลีกแมตช์บุกพิชิตเวสต์แฮม 3-1 ที่สนามลอนดอนสเตเดียมเมื่อวันเสาร์ที่ 16 กันยายน โดกูดาวเตะทีมชาติเบลเยียม ถูกดึงตัวจากแรนมาทดแทนริยาด มาเรซสตาร์ทีมชาติแอลจีเรียที่ย้ายไปหากินในลีกซาอุดิอาระเบีย และเขาสร้างชื่อกับเรือใบสีฟ้าได้อย่างรวดเร็ว เมื่อซัดตีเสมอเวสต์แฮมได้ในต้นครึ่งหลัง ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้แชมป์เก่าคลำเป้าเพิ่มได้อีก 2 ตุง ก่อนกำชัยไปด้วยสกอร์ 3-1 กลับไปนำเป็นจ่าฝูงได้สำเร็จด้วยผลงานชนะ 5 เกมรวด ผมคิดว่าเราตอบสนองได้ดี เรามีโอกาสมากมายในครึ่งแรก เรายิงประตูไม่ได้ แต่เรายังเดินหน้าต่อ พวกเขาได้ประตูนำ ผมสัมผัสบอลได้แย่ ดังนั้นผมจึงผิดหวัง เรามีการตอบสนองที่ดี และจากนั้นเราก็ได้ 3 ประตู เรามีเกมที่ดี โดกูกล่าวถึงประตูแรกของเขากับทัพเรือใบสีฟ้า ว่ามันมีความหมายมากหลังจากที่พวกเขาโดนนำหน้าเนื่องจากความผิดพลาดของผม ดังนั้นผมจึงขอแก้ตัวและผมช่วยทีมได้ ซึ่งผมดีใจมาก นอกจากนี้ปีกทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เผยถึงการดวลกับวลาดิเมียร์ คูฟาลด้วยว่าผมสนุกมาก ผมได้ดวลเดี่ยวกับเขาหลายหน ผู้จัดการทีมบอกให้ผมพยายามดึงคู่แข่งไปรุมล้อมให้มากที่สุด และมันได้ผล แน่นอนผมสนุกที่ได้ต่อกรอนกับเขา ผู้จัดการทีมบอกว่าเกมแรกผมค่อนข้างเหนียมอายนิดหน่อย แต่ตอนนี้ไม่แล้ว วันนี้ผมเหนียมอายน้อยลง จริงไหมครับป๋า งานนี้เจ้าตัวก็คงดีใจได้ปลื้มกับผลงานอันสุดยอดในนัดเมื่อคืน แถมเบิกสกอร์แรกให้กับตัวเองในสีเสื้อเรือใบสีฟ้ามาเร็วแบบนี้ ฤดูกาลนี้มันแน่นอนพะยะค่ะ จี๊ดจ๊าดสะใจ โดกูหวังยิงให้เรืออีกหลายตุง ฌเรมี่ โดกู ปีกตัวจี๊ดทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้พอใจกับผลงานของตัวเองในเกมที่ต้นสังกัดบุกทุบเวสต์แฮม 3-1 เมื่อคืนที่ผ่านมา โดยแข้งเบลเยียมวัย 21 ปีออกสตาร์ทเป็นตัวจริง และเป็นผู้ทำประตูช่วยให้เรือใบสีฟ้ากลับมาตามตีเสมอ ก่อนสุดท้ายแบร์นาร์โด ซิลวากับเออร์ลิง ฮาแลนด์มายิงเพิ่มคนละตุงจนคว้าชัยไปในที่สุด โดยเกมนี้โดกูได้รับรางวัล Man of the Match ของเกม กล่าวว่า มันมีความหมายมาก มีความหมายสุดๆเลย โดยเฉพาะหลังจากที่พวกเขาทำประตูได้ก่อน ผมต้องการทำอะไรบางอย่างที่ดีกลับมา ซึ่งผมสามารถทำประตูและช่วยทีมได้ ผมแฮปปี้กับเรื่องนี้มากๆ ผมคิดว่าพวกเราตอบสนองได้ดีมาก เรามีโอกาสเยอะมากในครึ่งแรก แต่เราก็ไม่สามารถยิงได้ พวกเราลุยกันต่อ พวกเขายิงได้ก่อน ผมสัมผัสบอลได้ไม่ค่อยดีนักในครึ่งแรก ดังนั้นผมจึงมีความผิดหวัง เราตอบโต้ได้ดีและมุ่งมั่นเล่นกันต่อ ซึ่งหลังจากนั้นเราก็มายิงได้ 3 ลูกและมีเกมที่ดี ผมชอบมากนะ ผมมีจังหวะการดวลเดี่ยวหลายครั้ง โค้ชรู้ดีว่าผมเก่งในเรื่องนี้ เราหาจังหวะลุยแบบตัวต่อตัว ผมพยายามทำแบบนั้น และมันก็ได้ผล ผมชอบการดวลกับเขา โค้ชบอกว่าเกมแรกผมยังทำได้ไม่ดีนัก ซึ่งตอนนี้ผมไม่เป็นแบบนั้นแล้ว และผมก็เห็นด้วย วันนี้ผมแสดงให้เห็นว่าผมสามารถทำอะไรได้มากขึ้น ตอนนี้ผมยังไม่ตระหนัก แต่ผมสนุกกับมันมาก มันคือโมเมนต์สำคัญสำหรับผมและครอบครัวของผม หวังว่าเราจะสามารถคว้าชัยชนะและคว้าถ้วยรางวัลได้เยอะๆ และผมจะสามารถทำประตูได้เยอะด้วย งานนี้เฌเรมี่ โดกูก็เบิกสกอร์แรกของตัวเองได้สำเร็จ และก็หวังว่าจะช่วยทัพเรือใบสีฟ้าในฤดูกาลนี้เพิ่มอีกหลายตุง ยังไงกับผลงานเมื่อคืนก็ขอปรบมือให้นายกับผลงานอันยอดเยี่ยม แถมยังยิงได้อีกต่างหาก แฟนๆ คิดเห็นตรงกันหรือไม่ครับ กับผลงานของโดกูนัดเมื่อคืนนี้ แล้วแฟนๆ ล่ะครับ คิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงาน และช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน